สวัสดีค่ะคุณลูกค้าค่ะวันนี้นะคะเพจบองแตนมาอีกแล้วค่ะมากับครกใหญ่ๆสากใหญ่ๆโอ้โห วันนี้เราจะมาตำอะไรกันคะน้องหวานจ๋า
วันนี้นะคะเราจะมาตำป่าใส่ถาดปังใหญ่
วันนี้เราจะมาตำป่าอเมซอนวันนี้ตำป่าอเมซอนนะคะเราเริ่มต้นด้วยเลยนี่ตำใส่ไปเลยค่ะพริก
อืม
พริกแห้งพริกสดกระทงกระเทียมนะคะวันนี้เราจะเขาเรียกว่าอะไร เอ่อเอาเผ็ดๆหน่อย
เผ็ดๆหน่อยเพราะวันนี้เครื่องเยอะ
เออวันนี้เครื่องเยอะเผ็ดๆซะหน่อย ตำแบบแซ่บๆด้วยเลยนะคะตำใส่น้ำปลาร้าบองแตนนัวๆเลยนะคะขวดละเก้าสิบเก้าบาทแต่ตอนนี้มีโปรถล่มไหอยู่ซื้อครึ่งโหลนะเทียบเท่าแล้วเหลือแค่ขวดละหกสิบบาทนะลดจากเก้าสิบเก้าบาทนะคะตอนนี้ถ้าซื้อโปรถล่มไหนะคะเพราะว่าโปรนี้เขาซื้อสี่แถมสองนะจากปกติราคาหกร้อยห้าสิบบาทลดเหลือเพียงแค่สามร้อยเก้าสิบหกบาทแถมส่งฟรีด้วยนะคะโอแม่เจ้าจากขวดเก้าสิบเก้ามันเหลือแค่ขวดละหกสิบเองนะคุณ
ป๊าด
นี่อุ้ยดูพริกก็รู้ว่าแซ่บ แสบสีสันเสียบเด้อเอาเผ็ดๆเด็ดๆนะคะต้องบอกเลยตำป่าวันนี้เป็นป่าอเมซอนนะคะไม่ใช่ป่าตะขบนะคะบอกเลย
ใช่
ป่าอเมซอน
อเมซอน
นะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาใส่เครื่องปรุงกันดีกว่านี่ฮะดิฉันจะใส่น้ำตาลลงไป น้ำตาลใครไม่ชอบเยอะก็ไม่ต้องใส่เยอะ นะฮะ ใส่ชูรส มากหลายก็ใส่หลายบ่มากก็บ่ต้องใส่ ตำน้ำตาลปี๊บให้ละลาย นะฮะ แล้วดิฉันก็จะใส่มะเขือเทศลงไปจ้ะ นี่ตำป่าอเมซอนนะคะบอกเลย ใส่มะนาวลงไปจ้ะ
เพีย
อุ้ยบักนงบักนาวใส่ไปโลดจ้ะ แซ่บๆวันนี้ตำหลายเนาะ
ชื่อก็น่ากินแล้วแม้ตำป่าอเมซอนวะซ่าน
ตำป่าอเมซอน นะฮะใส่น้ำมะขามลงไปจ้ะ น้ำมะขามลงไปนัวๆเลยอ่ะ เสร็จแล้วปุ๊บนะคะ เราก็จะใส่น้ำปลาลงไปสักหน่อย ให้มันหอมไม่ต้องเยอะจ้ะเอาแค่รสชาติหอมแล้วเราก็ขาดไม่ได้นะคะน้ำปลาร้านัวๆแบบนี้นะคะน้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสบองแตนสูตรฝาทองนะคะเราจะใช้ขวดที่เปิดแล้วนะคะ เราจะไม่เยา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  เอาให้แบบ อือหือ
อือหือ
เทลงไปเลยจ้ะ อุ้
อุ้ย
ยน้ำปลานัวๆจ้ะ จัดไป หนึ่งทัพพูแล้วกัน
ทับพีเลย
อือหือ แม่เจ้า โอ้ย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  โอ้ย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  หอมเดหอมเด ตำป่าอเมซอนนะคะวันนี้ไม่ใช่ป่าตะขบนะคะบอกเลย ป่าอเมซอน ยิ่งใหญ่อีหลีใหญ่ตั้งแต่โคกแล้ว หนาแม่ค่ะกับใหญ่ พุงกับใหญ่ถอยบ่สนดอกเด้อเอาแซ่บอย่างเดียวพี่น้อง กินอะไรต้องแซ่บต้องนัวนะคะ ไม่แซ่บชีวิตนี่มันบ่แซ่บจ้ะ อู้ยพี่น้องเอ๋ย ป๊าด
เสียงจำบะจำบะแม่
อือหือ อืมซิมซิมซิม
อืม
อืม ข่อยใส่น้ำตาลนิดหน่อย วันหนึ่งใส่หน่อยพวด น้ำตาลอีกจักหน่อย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  โอ้ยพี่น้องเอ๋ย แซ่บหลายเด้อ โพดพ่อผู้ขา ใส่น้ำปลาแดกจักหน่อยเอาน้ำหลายๆเนาะเพราะว่าเขาตำหลาย
ขออันนี้ถ่ายรูปหน่อย
สักครู่นะคะทุกคน อือหือ
เครื่องโทรศัพท์ไม่พอใช้อะตอนเนี้ย
โทรศัพท์ไม่พอใช้ใช้หลายเครื่องเกิน ป๊าด
ฟ้าทน
น้ำปลาแดกนะคะนัวๆนะคะทุกคนปัดโถพี่น้อง นะคะ อือหือ
โอ้ยน้ำแหม่
โคตรโพ ชิมก่อนชิมก่อน อือหือ
อือ เป็นไหนอะเป็นไหนเนาะ
อุ้ยแซ่บแซ่บ อุ้ย มาจ้ะบัดนี้ใส่อีหยังแหน่
หอยไป
ใส่ไปเลยอ่ะหอยก่อนหอยแครง นี่ใส่ไป แล้วก็ใส่หน่อไม้จ้ะ นี่ปลาอเมซอน แล้วก็ใส่ไอ้เนี่ยจ้ะ
ผักกาดดอง
ผักกาดดองอุ้ย ใส่หมายอด้วยจ้ะหมูยอด้วยจ้ะ
หมูยอ
โอ้ยเนาะ แล้วก็เส้นบักฮุงจ้ะ มะละกอนะคะ อุ้
โอ้ย
ย พี่น้อง ขาดบ่ได้ค่ะใส่สตอไปจักหน่อยจ้ะ โอ้ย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 เนาะ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ ใส่สตอไปจ้ะสตอสตอ ตำป่านะคะคัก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 นี่ค่ะขาดบ่ได้ค่ะ ไอ
สับอ กระเฉด
กระเฉดน้ำนะคะ
น้ำ
เออ แล้วก็ใส่ขนมจูนลงไปค่ะ
โอ้ย
พี่น้องเอ้ยบาดเนี่ย
เต็มแล้วอ่ะ
หุ่นน่ะ ว้ายบาดเนี่ย อืม ปัดโถ อลังการล้านแปดอีหลี
มองอันนี้รูปหนึ่งนะคะนี่นี่นี่หนึ่ง
โอ้ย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 
โอเค
อืมโอ้
โอเค
ย พี่น น้องเอ๋ย
น้ำปลาร้าซื้อสี่ขวดแถมสองกันไปเลย
น้ำปลาร้านะคะขวดนี้นัวๆนะคะนี่บอกเลยน้ำปลาร้าขวดนี้นัวอีหลีนัวหลาย นัวแบบหลับตาตำกระแซบอ่ะ โอ้ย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 
โอ้ย
พี่น้อง ปวดโพคุณอ่ะได้ยินเสียงโคกบ่
จือบอจือบอ
จือบอจือบอเนี่ย จือบอ เออเออขอทิชชู่เนี่ย
โอ้ย
เอ้ย พี่น้องเอ๋ย ไหวห้วยไหวห้วย
อ๋อ
อื
โอ้ยยั่วคักยั่วแน่เลยบาดเนี้ย
ซิมเหมืองจังหน่อยซิมเหมืองกันเด้อ อืม แซ่บ อ่ะอร่อยเลย
ถ่ายรูปจากบาทแน่ถ่ายรูปจากบาทแน่ก็คกนี่นี่ก็สักนี่แหม
อืมมามา นี่นี่นี่คอยสิตักให้มึงนี่ เนี่ย ว้ายพี่น้อง
หนึ่งสอง โอเค
อืม นี่นี่เอาแบบว่าต้องตักน้ำเอาอันนึงอ่ะ
อ่ะ
ว้ายต่ำ
เอาเอาน้ำลงไปอีกค่ะน้ำลงไปอีกเออหนึ่งสองสามโอเค
นี่ ปวดโพ
ป๊า
พี่น้องเอ
ด้
ย
จะหนึ่งพันเคแล้วแม่
สุดยอดเลยอ่ะตำส้มตำแบบตำป่าวันนี้ป่าอเมซอนนะคะ ไม่ใช่ป่าแบบตะขบนะคะไม่ใช่นะป่าแอเมซอน มามามาขอแบบ
บักขาด
ฟังก์ชัน
อ๋อโรยนี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโรยทีหลังนี่ขอฟังก์ชันนี่นี่ ทุกคนเตรียมถาดใส่แล้วนะคะทุกคนค่ะ แม่เจ้าเว้ย มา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 ก่อยสิตักใส่หวานหวานมาช่วยจับเนี่ยครกมันใหญ่นะคะ อุ้ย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  เอ้ย พี่น้อง เราตรงขอบจานนี้เราใส่อันนี้มาด้วยนะคะใส่กระเทียมกรอบของเรานะคะตักกระเทียมกระเทียมกรอบนะคะสั่งได้
อืม
กระเทียมกรอบของเราจะมาวันที่สิบเจ็ดตอนนี้จองเลยจ้ะ จองเลยสองร้อยห้าสิบกรัมนะคะในราคาสองร้อยบาท ส่งฟรีนะคะกระเทียมกรอบตักกระเทียมกระเทียมกรอบนะคะโอ้โหสุดยอดมากโอ้ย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 ้
โอ ย
พี่น้อง ปาด โหดพ่อ โอ้ย ปาดโคกใหญ่อีหลี กินสิบคนก็ได้ตัวนี้ คุ้มค่าอีหลีโคกนี่
โอเค
อื
อืม
อ
ปัดเอ้าเป็นไดเป็นได
พี่น้องมา มา
มา
บัตรเนี่ย มา อีนะเอากล้องมาไว้ใส่เปียกไหม นะ
มามามา
เอากล้องมาไว้ใส่เปียกก่อน
อ๋อนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูปสักบาทแน่
มาจ้ามาจ้าโอ้โหสุดยอดเลยก็ถ่ายรูปไว้จักหน่อยเด้อพี่น น้องเนี่ย คักบอจือบอ
หนึ่งสองสาม
อุ้ย
เด็กรูปหนึ่งนะเดี๋ยวนะ
สุดยอดอีหลีพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวปั๊บกล้องคอยสิยืนกินมองนี่ล่ะเอาจังจังเอาคักคัก
เด็กรูปหนึ่ง
ขอถ่ายรูปไว้ยั่วลูกค้าหน่อยนะคะ
หนึ่งสองสาม โอเค
น้ำปลาร้าขวดนี้นะคะอร่อยมากบอกเลยนัวเข้มข้นถึงใจ
โรยหน่อย
โรยด้วยหมูหน่อย โอ้ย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 พี่น้อง ส่วนบะเนี่ย
นี่ค่ะนี่ค่ะ
มา โอ้ย จะเอาจานหน่อยจักหน่อย อือ พี่น้องเอ๋ย บอกเลย
น้ำปลาร้าขวดเดียวเลย
อื ม
จือบอจือบอ
อร่อยมาก บอกเลยนะคะ ตำป่าวันนี้นะฮะมิใช่ป่าแบบตะกบนะคะวันนี้ป่าอเมซอนโอ้พี่น้อง
อือหื
อื
อ
ม
ป๊าดดูแม้ดูแม้
หมูจ๋า อืม
อื
อืม
ม
กินกระเทียมกรอบ ของตักกระเทียมกระเทียมกรอบนะคะเนี่ย
นี่อันนี้เอารสแซ่บหลายมา
อือหือ นี่ รสแซ่บหลาย
เข้ากันดีเจน
อืม
นี่ให้ดูใกล้ๆค่ะกระเทียมนี่ค่ะ
อือหือ แซ่บหลาย พี่น้อง มาเด้อมาเด้อตำใส่หมักสตอด้วยเนี่ย สุดยอดเลย อือหือ อือหือ อืม อือหือ มาอร่อย
พี่นุ่นพี่นุ่นเอาน้ำใส่น้ำแข็งให้หน่อย แป๊บนึงนะ
นุ่นไหมอือหือ
อือหือเดี๋ยวแชร์ย้ำสักรอบหนึ่ง
อือหือ หอยหอย อืม
อือหือ
อืม อืม ตำป่าแซ่บ
ยอมแล้วแม่วสันอุ้ย อือหือคกบักใหญ่ไหม
อือหือ
น้ำปลาร้านะคะขวดละเก้าสิบเก้าบาทสองขวดหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทซื้อสี่ขวดสามร้อยเก้าสิบหกบาทเท่านั้นนะคะ
ถ้าซื้อสี่ขวดอะตกแค่ขวดหกสิบเอง เพราะว่ามันแถมสองขวด ได้ครึ่งโหลอือหือ
อือหือสุดจริงๆ ต้องบอกเลยว่าสุดมาก
อือหือ อือหือ
อือหือ
แซ่บมากทุกคน สั่งกันมาค่ะ
อือหือ
อือหือ อือหือ สตอค่ะ โอ้ย อือหือ
อือหือ กินเลยพี่นุ่น
อือหือ ขอถั่วหวาน
จ้าจ้าเดี๋ยวแชร์นี้อีกรอบ
อือหือ สุดนะทุกคน
สุดสุดอันนี้ต้องยอม
อือหือ
ขอแชร์ย้ำอีกรอบ
อือหือ อืม มาเด้อ พี่น้อง สุดๆแซ่บหลายจ้ะ
อือหือ มาแล้วพี่นุ่นมาแล้ว
มานุ่มนะอื
ขอแชร์ย้ำอีกรอบ
ม สุดๆเลย โอ้มีเนี้ยใส่เปลือกมั้ง อืม แซ่บ พี่น้องมาเด้อค่ะนี่หมักสตอจ้ะ
เอามา
อือสตอ
ใส่เปลือก
พี่นุ่นขอช้อนอันนั้น โอเคค่ะ
อื ม อืม แซ่บมาก
นี่ แม่แม่ค้า
อืม
ป๊า
เนี่ยกระเทียมกระเทียมอบกรอบเราอร่อยมากนะถุงละสองร้อยส่งฟรีนะเทมาหวานนี่อืมอืมอืม
บ นี่นะคะให้ดูนะคะ
ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวลด อ่ะพอก่อนอือหือ เนี่ยกระเทียมอบกรอบ มีสี่สูตรนะ มีสี่รสชาติรสแซ่บหลายรสมาล่ารสบาร์บีคิว แล้วก็รสอะไรวะลืม
รสแซ่บหลาย
แซ่บหลายมามาหมึกย่างหมึกย่าง อืม กระเทียมกรอบดีมาก กรอบมาก อืม อร่อยทุกคน อืม
เข้ากันเลยค่ะคุณ
อร่อยเนอะอืม นุ่นบอกเข้ากันเลย แซ่บหลายเด้อ ตำใส่สตอด้วย
อร่อยอะ
อืม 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 ป๊าด
อร่อย
อร่อยจริง หอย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  อืม แซ่บ อืมสตอเต็มเต็ม
เมื่อกี้นี่
อืม อืม
ยอม อือหือ
กระเทียมกรอบคือดี กินเล่นได้กินกับส้มตำก็ได้เนี่ยกินกับข้าวยังได้เลยอร่อยเนี่ยกระเทียมกรอบ
ต้องเดินก้าวเดินออกก็หมดแล้ว
เนี่ยกระเทียมกรอบเนี่ย สรรพคุณมันเยอะนะกระเทียมอ่ะ กินเล่นได้เลยเนี่ยเราทำแบบให้ทานเล่นนะคะ
สตอดีอ่ะ
ถุงละสองร้อยส่งได้วันที่สิบเจ็ดนะกระเทียมใครสั่งจองมาเลย มีสี่รสชาติ อืมอืมพี่นุ่นก็ชอบ กระเทียมอร่อยเนาะอืมื
อ ม
เทเลยเท อือหือเทหมดเลยหมดเลยอืม
อื ม กินกับอะไรก็เข้าอ่ะ
อืม
กินกับข้าวข้าวต้มก็ได้
อืม
อร่อยจริงกระเทียมกรอบเลิศ แล้วน้ำปลาร้าบองแตนนัวมากทุกคน อืม อืม กระถินค่ะ นี่ค่ะ
อือหือ
อืม อืม แซ่บ อือหือ
อือหือสตอคือดีอ่ะ
เนาะ
โคตรเข้ากันเลย
กรอบ อือหือ
อ๋อสวัสดีแปดร้อยห้าสิบคน
อืมพี่นุ่นชอบกระเทียมใหญ่เลย กระเทียมอร่อยจริงค่ะกระเทียมกรอบ กินกับอะไรก็อร่อยกับส้มตำก็อร่อย
อร่อยมาก
รสหมึกย่างก็อร่อยนะคะกระเทียมกรอบอ่ะ อืม
ๆอร่อยจริง
อืม อืม อร่อยอ่ะ อืม
อือหือ
รส ตำป่าอเมซอนนะคะ อือหือ อือหือ
โห
ใครจะสั่งกระเทียมกรอบนะคะสั่งมาได้เลยจองออเดอร์ไว้เลยสินค้าส่งได้สิบเจ็ดนี้นะคะ อืมกระเทียมรส อืม
อร่อย
อืม กระเทียมกรอบรส ตักกระเทียมกระเทียมกรอบ
โห
ถุงละสองร้อย
เข้ากันจริง
ถุงใหญ่เท่าช้าง อือหือ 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 ยั่วยั่ว อือหือ อาย หอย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  อืม อืม
อือหือ น่ากินมากค่ะ
อร่อยมากค่ะทุกคน ไป อือหือ
อือหือ อ้าววันนี้แซ่บอีหลีไหม
อืม นัวมาก อือหือ อืม สุดเลย กระเทียมกรอบเข้ากันมาก
กระเทียมกลิ่นกลิ่นกระเทียมหอมกลิ่นปลาร้าก็โอ้โห
อือหือ
สั่งมาเลยนะคะกระเทียมกรอบถุงใหญ่เท่าช้างขนาดสองร้อยห้าสิบกรัมราคาแค่สองร้อยบาท ส่งฟรี มีสี่รสชาติให้เลือก มีรสหมึกย่างบาร์บีคิว แซ่บหลาย หมาล่า อืม
อืม
เข้ากันดีดี อือสตอเน้นๆ
อืม เม็ดโคตรใหญ่เลยทุกคน
ต่อ อืม อืม
อืม
อืม ทิชชู่แผ่น
เลอแป๊บเดียวก็จะหมดแล้วเนี่ย
อืม อืม ขอบคุณค่ะอืมสุดยอด อืม
อืม ยอมแล้วล่ะ
ยอมยอม ตำป่าอเมซอน
อยากสตอ สตอทำไมเข้ากันอย่างนี้เนี่ย
อืม โรยด้วยกระเทียมกรอบโอ้แม่เจ้า เนี่ยกระเทียมกรอบ อือหือ อร่อยมาก อืม
อืม
อืม แซ่บ อือหือ
อร่อย
อร่อย เกินคำบรรยายค่ะพี่น้อง
จริง
อร่อยพูดไม่ทันแหละ
ใครสนใจ add ไลน์มาเลยค่ะ add ไลน์มาสั่งเลยหรือ inbox บองแตนมาได้เลยนะคะ inbox มาในเพจได้เลยทั้งกระเทียมกรอบทั้งน้ำปลาร้า
ป้าดกระถินแม้มีแต่คนบอกแบ่งกระถินให้มั่งว่ากัน
อืม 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 แบบ อืม อืม เข้ากันดีจริง
ตำป่าอเมซอน <laughs> น้ำขวดนี้เลยค่ะวันนี้ใช้ฝาทองนะจ๊ะ
ๆลุยหมดเลย
เอ้ยกระเทียมหมดแล้ว รสนี้หมดแล้ว
ไม่หมด มีรสอื่น เอารสหมึกย่างมา
หมึกย่างนะคะ เทให้ดูกันเลย
กระเทียมกรอบแล้วสุดยอดนะคะ นี่ค่ะทุกคนรสหมึกย่าง ห่อใหญ่เท่าควาย
อันนี้เลยใช่ไหม
ถุงไม่ไม่อันนี้ถุงอันนี้ร้อยกรัมแต่เราใส่สองร้อยห้าสิบกรัม
โอ้
อันนี้สองร้อยห้าสิบกรัมจากของเราอ่ะ อืม แต่เราขายแค่สองร้อยส่งฟรี
ถุงยังใหญ่อ่ะจริง
ส่งฟรี อืม กระเทียมส่งได้วันที่สิบเจ็ดนะคะ ว้าย อืมเจ๊อีกกระเทียมอ่ะ
เอาดิ
อืม อร่อยไหม
เข้ากันเสยนี่เนาะ หลายคนอาจจะคิดว่ามันกินได้จริงหรอใช่ไหม
อร่อย อร่อยมาก
เอาไหม
อืม อือหือ
ป๊าดมีแต่คนหิวแหมตำโลดพี่ฝนเดี๋ยวรอกระเทียมจากเราไปนะโรยเลย
อืมนั่งกินเล่นได้เลยกระเทียมอ่ะ นั่งดูหนังเพลินๆหรือดูคอนเสิร์ตตั๊กแตนชลดาเพลินๆโอ้
อืม
รสหมึกย่างก็อร่อยนี่รสหมึกย่างนะคะโอ้ my god อืม
กินมันมันทอดกรอบๆเหนื่อย
อืม
อืม
ก็เลยเหนื่อยแล้วอ่ะ
อืมอืม
อร่อยอ่ะ
อร่อยมาก ถุงละสองร้อยเอง
อุ้ยรสนี่อร่อยกว่า
อันนี้หมึกย่างก็อร่อย
เนี่ยเนาะ หอมอ่ะ
รสหม่าล่ายิ่งอร่อย อืม
อร่อยทุกรสเลยใช่ไหม
อร่อยทุกรสที่เลือกมาคือเลือกที่สุดแล้วสี่รส อือหือ มีสี่รสชาติ อือหือ
โอ้อิ่ม
อือหือ
เดี๋ยวแชร์ย้ำอีกรอบนึงนะคะสำหรับลูกค้านะ วันนี้คนดูหลายเลยอันนี้ กำลังใจของแม่ค้ามาแน่นๆ
อือหือ
อร่อยมากเลย
อร่อยจริง กระเทียมกรอบเข้ากันเข้ากัน กับส้มตำมันเป็นอย่างไง
เนาะไม่คิดเนาะตอนแรกไม่คิดเหมือนกันนะว่าจะเข้าอ่ะ
สมุนไพรอัดเต็มนะฮะ
ช่วงนี้โควิดต้องทานสมุนไพรเยอะ
อืม อืม แซ่บหลายพี่น้อง พอละข่อยพอละ พี่น้อง นุ่นลุยให้หมดเลยนุ่น เนี่ยมาบอกคนดูแล้วอร่อยขนาดไหนกระเทียมกับ น้ำปลาร้า
อร่อยมากเลยนะคะกระเทียมอ่ะ
น้ำปลาร้าก็นัวสุดยอดเลยอ่ะ
น้ำปลาร้าก็นัว
อืม
อร่อยมากๆ
กระเทียมนุ่นกินเล่นได้เลยเนาะแบบนั่งดูหนังซีรีส์ไอ้เกาหลีใช่ไหมนุ่น
ใช่ค่ะกรอบมือเหนื่อยทอดแบบ
อืม
ไม่ต้องเสื้อเหนื่อยแล้ว เสื้อกระเทียมเนี่ยกินกับส้มตำก็ได้
เออ
อืมเป็นไงล่ะ
นั่งดูซีรีส์ในโทรศัพท์นะ
อืม
กินไปเรื่อยๆ แซ่บ
สุดยอดจริงๆ
อิ่มแล้วนะ
สวัสดีค่ะพี่นุ่นพี่ฝนบอกว่าสั้น
สวัสดีค่ะพี่ถึงนะคะ หมดแล้วเนี่ย
โอ้โห สุดยอดอะ
แต่เสียดายกระเทียมไงเทให้หมด
ไม่ไม่ไม่น่าเชื่อว่าถาดเบลเลอร์เนาะเราจะกินหมดอะ ครกใหญ่มากอะทุกคนเมื่อกี้ สุดยอดเลยแล้วกระเทียมกรอบนะคะ
จริง
ถุงใหญ่เท่าช้างนะบอกเลย สองร้อยห้าสิบกรัมอะ ขายแค่สองร้อยแล้วส่งฟรีนะคะ ส่งฟรีกระเทียมส่งได้วันที่สิบเจ็ดแต่ปลาร้าสับทุกอย่าง everything ส่งได้พรุ่งนี้ก็ส่งได้แต่กระเทียมรับจองเลยโอนเงินมาเลย
ปลาสับน้ำปลาร้ายี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
อืม สุดยอด ซอสเราก็มีนะซอสตามสั่ง ผัดยังไงก็อร่อยหลับตาผัดก็อร่อย
ป๊าดคนดูอย่างอะไร
ที่บ้านแตนตอนนี้ใครทำกับข้าวไม่เป็นอย่างเช่นหวานหวานหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวนี้พี่แตนใช้หวานปูผัดผงกะหรี่ให้กินหน่อยอืม ทำให้กินได้หมดแค่มีซอสคนเดียวนางมั่นใจขึ้นมาเลยคือยังไงก็อร่อย
ตั้งแต่มีปลาร้าซอส
เออ
ทุกอย่างปล่อยลูกน้องทำให้ทุกได้ทุกอย่าง
<laughs> จริงๆถามนุ่นได้เลยคือเมื่อก่อนพี่แตนไม่เคยปล่อยเลยเนาะตั้งแต่มีปลาร้ามามีซอสมาคือปล่อยให้ลูกน้องทำใครทำก็ได้คือรสชาติออกมาเหมือนกันหมดอร่อย สุดยอด
อิ่มแล้วค่ะหมดแล้วไม่อิ่มไม่ได้หมดแล้ว
อิ่ม
อร่อยมาก
สนใจสั่งมาค่ะอ่ะใครสนใจ add ไลน์มาค่ะตอนนี้โปรเยอะมากเป็นชุดนั่นชุดนี้ชุดขายดีเซ็ต combo ชุดจุใจเยอะมากจริงๆมันลดถล่มราคาไปเยอะแยะโปรถล่มหงถล่มหายนะเอา add ไลน์กันมาเดี๋ยวไปต่อนะคะสวัสดีค่ะทุกคน